<laughs> นี่นะดูดิ
ร้อนไหมน่ะ
โอ้ยดูปูดิ
โอ้โฮ
โอ้ยดูปูดิดูปู
เนี่ยปูเป็นชิ้นใหญ่ ๆ เลย
เออ
ถามพี่ยาเลย
อืมน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
อันที่หนึ่งผ่านไปแล้วว่าคือว่าอร่อยนะ
อร่อย
มาลองดูว่าอร่อยต้องอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองนะไปผ่านผ่าน
นี่
โคตรผ่านเลยอ่ะ
โคตรผ่านเลยร้านนี้
อือหือ
การันตี สุดยอด
อืม
ครับ
กะเพรายี่สิบตอนนี้มาอยู่ที่โรงงานเราแล้วนะ
อา ครับ
ตอนแรกอ่ะเขาเอามาให้พี่ญาชิมแล้วมันผ่านไง
ครับ
มันผ่านแล้วก็อ่าราคายี่สิบบาทนี่ไงกะเพราเนี้ยอร่อยวันนั้นพี่ญาชิมอันเนี้ยแหละ
พี่ญา พี่ญาชิมเมนูนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ญาชิมเมนูนี้แล้วผ่าน
อืม ครับ
วันนั้นอ่ะวันนี้เขาเพิ่มข้าวนะไปอยู่โรงงานเราเขาเยอะกว่าเดิมนะ
ครับ
นะ
อืม
ตอนนี้เขาขายดีไหมถามเขาดิขายดีไหมลูกอ่าแล้วก็วันนี้มีกี่เมนูหกเมนูนะยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบบาทแล้วก็มี
หกเมนู อย่าง ยี่สิบ
อืมแล้วก็มีอันเนี้ยที่อร่อยสุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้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 ยอร่อย
พริกน้ำปลา
เออวันนั้นอร่อยมาอร่อยมาตักข้าวให้พี่ญากิน
นี่
ว่าจะไม่ชิมก็ชิมจนได้อ่ะ
อันนี้มันไข่ยางมะตูม
ใช่ไข่ยางมะตูมเนาะ
ครับ อันนี้ ห้า บาทนะครับ
นะกะเพราเนี่ยเออยี่สิบบาทบ้านเรามาเลยบ้านพี่ญา
นี่เลย พี่ญาจะชิมนะครับ
ที่โรงงานโหมันเยอะไป <laughs> กินไม่หมด กินไม่หมด
ไม่หมดเหรอครับ
มันเยอะเกิน
<laughs>
มันเยอะเกินน่ะจะกินหมดไหมเนี่ยเอาช้อนมามันมันอร่อยตรงไหนมันอร่อยตรงพริกน้ำปลาเนี่ยแหละเออมานี่นะ
นี่ครับ
พริกน้ำปลาเขาอร่อย
ทีเด็ดเลยพริกน้ำปลา
ใช่เนี่ยเรามาราดเลยเรามาราดเลยเดี๋ยวราดอีกราดเยอะๆเขาไม่ว่าราดเยอะได้ร้านนี้นี่
พริก พริกน้ำปลาไม่อั้น
ไม่อั้นแล้วแต่แล้วแต่ตะตัก
ไม่อั้นแล้วแต่ครับ
เดี๋ยวพี่ญาชิมให้ดูนะยี่สิบบาทเนี่ยมันถูกมากเลยอ่ะ
ครับ ถูกมากเลย
โอ้ยแต่มันได้กำไรไหมเนี่ยพี่ญาบังคับไหมเนี่ยฮะพี่ญาไม่ได้บังคับนะ
เยอะนะครับ อา
ขายเองนะ
ขายเอง
เออมันผ่านเพราะพี่ญาไม่ได้บังคับเนี่ยแหละ
ครับ
เดี๋ยวพี่ญาชิมให้ดูนะยี่สิบบาทผ่านไม่ผ่านดูดิแม่ค้าคนนี้
<laughs>
ข้าวร้อน
ร้อนไหมครับ
ร้อน
ร้อนนะครับ
เป่าก่อน
ที่ร้านนี้เขาจะผัดใหม่ ๆ นะครับ
ใช่ผัดใหม่ๆเลยหมดแล้ว
อข้าวร้อน ๆ นะครับ
ข้าวเป็นข้าวหอมมะลินะยี่สิบบาทเนี่ยข้าวหอมมะลินะ
ครับ อาข้าวหอมมะลิด้วยนะ
อันนี้เขามาเทสเขามาเทส
ครับ
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
สุดยอด
สุดยอดเลย
เท่ากับกะเพราที่เขาขายกล่องละสี่สิบห้าสิบเลยนะ
ครับ
จริงๆอันเนี้ย
อืม
คือหมูก็เป็นหมูเลยนะ
ครับ
ไม่มีมันเลย
ไม่มีมัน
อืมผ่าน
ผ่านนะครับ
เราให้มาขายโรงงานเราได้เนี่ย
ครับ
คือบ้านเนี้ยเขาลำบากทั้งบ้านไง
ครับ
อันเนี้ยผ่านไม่ใช่เพราะลำบากทั้งบ้านนะผ่านเพราะรสชาติฝีมือเขาเองแล้วก็คือเขาทำอร่อยแล้วเอาของที่มีคุณภาพ ข้าวก็ข้าวหอมมะลิ
ครับ ข้าวหอมมะลิด้วย ไม่ได้ใช้ไม่ไม่ใช่ข้าวธรรมดา
ใช่แล้วหมูก็เป็นหมูล้วนเลยนะไม่มีมันเลย
ครับ
นี่ไงแล้วเวลาผัดเขาไม่ใส่น้ำมันนะเจ้าเนี้ย
ไม่ใส่น้ำมันด้วยนะครับ
คือมันดียี่สิบบาทคือดีอ่ะ
ครับ
นะต้องมากินนะ
ครับ ต้องมากิน
คนไหนอยากกินก็มาได้ที่โรงงานพี่ญาคนรุมทุกวันยกเว้นวันจันทร์
ครับ
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะมาได้เลยเพราะเขาจะอยู่ที่บ้านเราตลอดทุกวันเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
เราแล้วไม่ไปที่อื่นแล้วเหรออ๋อก็คือแยกกันขายเออดีว่ะ
ตอน ตอนตอนนี้แยกกันขาย
ช่วยกันทำมาหากินที่บ้านมีกี่คนทั้งหมดครอบครัวสิบกว่าคนนะเออคนไหนอยากช่วยน้องเขานะก็คือมากินได้เลยถามว่ากำไรเนี่ยแทบไม่เหลือเนาะ
ครับ
กำไรน้อยมากแต่เขาก็บอกว่าอยากมาขายกับพี่ญาใช่ไหมผ่านไปผ่านผ่าน
กำไรน้อย นี่
โคตรผ่านเลยอ่ะ
โคตรผ่านเลยร้านนี้
อือหือ
การันตี สุดยอด
อืม
ครับ
ชื่อร้านกะเพราอะไรนะอืมนี่ไงชื่อร้านโคตรผ่าน
สามใบเถากะเพราแซ่บ
นี่ไงนี่เขาผัดมาดูพ่อผัดพ่อผัดลูกขายโคตรผ่านเนี่ย
อ่า อันนี้ใหม่ๆเลยนะ ครับ
ใช่ผัดกันใหม่ๆให้เห็นเลยนะ
ผัดใหม่ๆ ผัดกันใหม่ๆ อันนี้เมนูอะไรครับ
อืม
เครื่องในไก่นะครับ นี่นะฮะ
ข้าวนี่คือดีมากตุ๊ก
ข้าวดีนะฮะ
ข้าวดีข้าวหอมข้าวแห้งข้าวโอ้โหดูดิ
ครับ อืม นี่ ร้อนๆเลยคุณผู้ชม
ดูดิร้อนๆเลยนะมีหลายเมนูโอ้โหดูดิทั้งจอทั้งข้าวเลย
นี่
ดูดินี่ไงลูกลูกค้ามานั่งกินกัน
นี่ครับ ลูกค้ามานั่งกิน
ชอบไหมกินแบบนี้ชอบไหมนะบ้านเราอาจจะไม่เรียบร้อยไงเราขอโทษด้วยนะ
นั่งทาน
อ่ะเซ็นหน่อยเซ็นหน่อย
เดี๋ยวพี่ญาจะปรับไปเรื่อยๆถ้าทำเหมือนห้างไม่มีคนมาโอ้ถ้าเปิดแอร์นี่ไม่มีใครมานะ
เซ็นมั้ง เอาไม้มาไม้มาถ่าย มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
คนก็ชอบแบบนี้
อร่อยนะครับ
ไม้ไหนอะไม้เดี๋ยวแป๊บพี่ยา
นี่นะ การันตีลูกค้าบอกอร่อย
อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้ชื่อว่าขนมเนยกรอบครับพี่ญา
เนยกรอบ
อยากเนยกรอบครับ
ไม่ใช่โตเกียวเหรอ
ไม่อ่าถ้าอันเดิมเนี่ยเขาจะเรียกว่าโตเกียวเนยกรอบแหละครับแต่ว่าเราเองเนี่ยเราเป็นเจ้าของโรงงานเองเราจะเรียกว่าเนยกรอบครับ
อ่า เจ้าของโรงงานนี่หมายความว่าผลิตวันละเท่าไหร่
ผลิตวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ถึงหมื่นหนึ่งครับ
อืมแล้วทำไมสี่พันถึงหนึ่งหมื่นน่ะก็ยังก็ยังต้องให้พี่ญา
ถึงหมื่นหนึ่ง ครับ ปัจจุบัน อ่าปัจจุบันผมค้าปลีกครับผมมันมันจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมขายในไอคอนสืยามทีเนี้ย
อืม อ ม แล้วทำไมถึงอยากให้พี่ญาชิม
อ่าผมมองว่าถ้าผมทำเนยกรอบที่ผมขายปัจจุบันเนี้ย
อ่า
อ่าผู้บริโภคเขาเข้าไม่ถึง
อ่า
แล้วชาวต่างชาติเป็นคนเข้าถึงมากกว่าทีเนี้ยในเมืองไทยผมผมทำธุรกิจเนี่ยคนไทยไม่ได้กินขนมตัวนี้เลยครับ
อ๋อ อ่า อ๋อคืออยากให้คนไทยได้กิน
ครับ
อ๋อ ตามหลักแล้วร้านน่ะส่งนอกอย่างเดียวเหรอฮะ
ร้านอยู่ไอคอนสยามครับ
อ๋
ไอคอนสยามเหรอ
ใช่ไอคอนสยาม
อ
โอ้ห้างดังด้วย
อ่ะเอามาลองชิมดิ
อ่ะผมอยากให้พี่ญาลองชิมครับ
ถ้าถ้าพี่ญาติอย่าโกรธนะ
ไม่โกรธครับ
อ่าไม่โกรธ
แต่ว่าน่าจะน่า
อืมหอม
น่าจะอร่อยนะ
อืม
เฮ้ยหอมอ่ะ
ครับ
เฮ้ยหอมอ่ะหอมหอม
หอมใช่ไหมฮะ ครับ
หน้าตาดี
หน้าตาดีแพ็คแพ็กเกจได้ไหมฮะ
หน้า แพ็กเกจก็แพ็กเกจก็แพ็กเกจก็สวยนะ
ก็ลูกค้า
แพ็กเกจสวย
แพ็กเกจได้
ครับ
ครับ
ลูกค้าเปลี่ยนสติกเกอร์ได้
เพราะว่าอย่างเงี้ยมันไม่แตกไง
ครับ
เออแพ็กเกจดี
เกจดีนะ
จะอร่อยไหมเนาะ
สาธุครับ
อ่าให้ให้พี่ญาชิมดูก่อนนะครับแล้วก็บอกว่ามันกี่บาท
ครับ
เขาขายกี่บาทอะไรประมาณนี้ พี่ญา
อร่อย
อ่า
โอ้
อ่ะอันที่หนึ่งผ่านไปแล้วว่าคือว่าอร่อยนะ
อร่อย
มาลองดูว่าอร่อยต้องอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองนะ
ครับ
อร่อย
ขอบคุณครับพี่ครับ
ได้อ่ะ มันจะกรอบอย่างนี้นานตลอดเลยเหรอ
อ่ามันอยู่ได้เจ็ดวันครับ
อยู่ได้เจ็ดวัน
อ๋ออยู่เจ็ดวัน
ครับเจ็ดวัน แต่ถ้าไม่แกะเลยจะสิบห้าครับสองสัปดาห์แต่ถ้าแกะแล้วเนี่ยเจ็ดครับ
อืม อร่อย
ครับยา
ทำไมต้องเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนโรตีเนยกรอบก็ดีอยู่แล้วนะ
ครับก็ได้ครับโรตีเนยกรอบก็ได้ครับ
ชื่อโรตีเนยกรอบก็ดีอยู่แล้วนะ
โตเกียวโตเกียวเนยกรอบ
โตเกียวเนยกรอบ
โตเกียวเนยกรอบครับ
โตเกียวเนยกรอบ
อร่อยอ่ะ
ครับ
ผ่าน
โอ้โหขอบคุณครับ
ราคาราคา
บอกราคาส่งใช่ไหมครับส่งพี่
บอกมาเลย
ส่งพี่ยาสิบสองบาทครับ
เฮ้ยดีอ่ะทำไมไม่สิบเอ็ดบาทอ่ะ
<laughs>
ฮะ
ไม่เผื่อ
ก็คนอื่นส่งสิบสองไงแล้วโรงงานพี่ยามันก็คือต้องถูกและดีไง
ครับ ครับ
เผื่อเผื่อต่อแล้วเปล่าครับเนี่ย
ส่งพี่ยาสิบเอ็ดบาทดิ
ผมไม่ครับ ผมผมทำแล้วผมขาดทุน ถ้าเป็นสิบสอง
สิบเอ็ดบาทขาดทุนเปล่า
มันกำไรมันจะขาดทุนกำไรเพราะผมต้องมาส่งพี่ยาด้วยครับผมต้นืทุนผมสิบบาทครับพี่ยา
อ ม อ๋อต้นทุนสิบบาทแล้วส่งพี่ยาสิบเอ็ดบาท
ครับสิบบาท
ครับ
ส่ง
ก็ได้บาทหนึ่งไง
น้ำมันก็จะหายไปนิดนึงครับพี่ยา
อืมก็พี่ยาสั่งวันละพันถ้วยอ่ะ
โอเค พี่ยาบอกสิบเอ็ดบาทใช่ไหม
สิบเอ็ดบาทได้ไหมก็ไม่เหมือนที่อื่นไง
อ่าไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ถ้าเหมือนที่อื่นพี่ยาก็ไม่เอาไงของพี่ยาเนี่ยมันต้องถูกและดี
อืม อืม อ่า
เพื่ออะไรเพื่อลูกเพจเราจะได้กินของถูกและดีถูกกว่าที่อื่น
อ่า อ่าโอเคผมตอบตอนนี้เลยใช่ไหม
สิบเอ็ดบาทได้ไหม
สิบเอ็ดบาทได้ครับ
ผ่านไปเอามาเลยพันถ้วยไป
<laughs> โอเคได้ครับพี่ยา
ไปโอ้โหอร่อยอ่ะ
สิบเอ็ดบาทหนึ่งพันถ้วย
ขอบคุณครับ ครับ
โอ้โห
อือหือ
อืมขอบคุณครับเดี๋ยวผมให้ผมให้
พี่ยา
ผมให้ทีมงานพี่ยาด้วยครับ
พี่ยากระจายสินค้าให้เลยคนไหนอยากกินมาเลยพี่ยาจะขายให้แค่สิบสองบาทพอ
ครับผมให้พี่ยา
อ่ะจริง
อ่าโอเค
ยกถุงอย่างเงี้ยนะแต่ต้องยกถุงยกหิ้วนะ
ครับ
อ๋อขายยกถุง
หิ้วละยี่สิบใช่ไหม
หิ้วหนึ่งมียี่สิบกระปุกครับ
หิ้วหนึ่งยี่สิบกระปุกพี่ยาจะขายให้สิบสองบาทก็พอ
โอเค
ไปผ่าน
โอเคครับ
ผ่านฝากร้านเลยแล้วเราโปรโมทให้ด้วยไปพี่ตุ๊กโปรโมทให้เขาเลย
อ่า
ครับ
ครับผมผมเป็นเจ้าของเนยกรอบนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาขนมมาส่งที่พี่ยาชื่อว่าชาลีเนยกรอบครับ
อืม อืม อืม
ครับ
ก็หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ผมส่งให้พี่ยาสิบเอ็ดบาทแล้วก็พี่ยาขายสิบสองบาทยกยกแพ็ค
อืม ใช่ ใช่ ใช่ต้องยกแพ็คนะ
ครับ ก็
ครับ
แต่ถ้าคนไหนอยากซื้อกับเขาก็ไปกับเขาได้เลย
อืม
คนไหนอยู่ใกล้พี่ยาก็มาซื้อพี่ยา
ก็ได้
เราต้องให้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  นะ
โอเค
เราต้องให้
โอเค ครับ
คนไหนอยากกินกับเขาก็ไปกับเขาคนไหนอยากมาหาพี่ยาก็มากับพี่ยาไปฝากร้าน
โอเค
ฝากร้านเลย
ก็ฝากเนยกรอบไว้ที่ร้านพี่ยาด้วยนะครับชื่อว่าชาลีเนยกรอบนะครับถ้าซื้อกับพี่ยาก็ราคาสิบสองบาทเท่านั้นเองก็มาซื้อที่นี่ที่คลองสามเนี่ยแหละครับ
อืม อืม อืมใช่ซื้อกับผมก็สิบสองบาท
มีเอ่อเบอร์
ซื้อกับผมสิบสองบาทครับ
<laughs>
เบอร์โทรติดต่ออะไรไหม
อ่าเบอร์ศูนย์เก้าสองครับสี่เก้าหนึ่งห้าหกหนึ่งหกครับแต่ว่าให้มาซื้อกับพี่ยานะครับ
อ่าครับผม
ไปเปิดเพจด้วยจะได้ดัง
อืม
เพจมีเพจไหม
ไม่มีครับมีแต่เพจขนมเนี่ย
เพจ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เพจไม่มี
ผมชื่อเบสครับชื่อเล่นใช่ไหม
อ่า พี่ยาจะตั้งชื่อเพจให้เขานะชื่อเบส เบส โรตีเนยกรอบ
โอเค
ไปเบสโรตีเนยกรอบแล้วเดี๋ยวพี่ญาจะช่วยโพสต์ให้
ครับ อ่า
ไปสร้างเพจมาด้วยไป
ครับ
โหทำอร่อยขนาดนี้ต้องมีเพจนะ
ครับ
ไป
โอเค ขอบคุณครับพี่ญาครับขอบคุณครับ
อืม
ยี่ห้าบาทยี่ห้าบาท
นี่นะ ลูกละยี่สิบห้าบาทจ้อปูยักษ์
ครับ ครับ
เอามาจากอ่างศิลาแม่ผัวมันเป็นคนอ่างศิลา
ครับ
<laughs> นี่นะดูดิ
ร้อนไหมน่ะ
โอ้ยดูปูดิ
โอ้โห
โอ้ยดูปูดิดูปู
เนี่ยปูเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
เออ
มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะเนี่ย
ยี่สิบห้าบาท
จิ้มราดไอ้แก้วน้ำจิ้มราดมึงทอดไม่ทันเลยแก้วเอ้ยวันแรกมึงมามึงทอดกี่ลูกนะชั่วโมงเดียวอ่ะ
โอ้มาจากญี่ปุ่นเลย
ห้าร้อยไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนั้น
ห้าร้อยลูก
ห้าร้อยลูก
อ่า
ขายชั่วโมงเดียวเอง
ขายดี ชั่วโมงเดียวห้าร้อยลูกวันนี้มันเอามาเลยวันละสองพันลูกเดี๋ยวนี้นี่นะเดี๋ยวพี่ญาชิมให้ดูปูทั้งนั้นเลยยกดูดิปูเยอะอะแล้วมึงจะได้กำไรเหรอแก้วฮะ
โห
ก็ได้นี่
มึงไปเอาปูมาจากไหนฮะเลี้ยงเองเหรอ
เลี้ยงปูเองนะครับ
ฮะ
<laughs>
ถามพี่ยาเลยค่ะ
อืมน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยแล้วนะ
น้ำจิ้มไปไหนเอามาอืมจิ้มอร่อย
วันนี้
ยาบอกน้ำจิ้มอร่อยแต่ไม่รู้
ปูเยอะ
ปูเยอะเลยครับ
ปูแน่น อืม
สลามทานได้
ผสมไก่
อิสลามอิสลามทานได้
ไม่ใช่หมูนะปูกับไก่
อ๋อปูไก่
แต่ว่าปูเยอะ
อืมปูเยอะครับปูเยอะ
ทอดไม่ทัน
ทอดไม่ทัน
ทอดไม่ทันนี่กล่องละร้อย
ครับ
สองกล่องกล่องละร้อยแก้ว
เออ จัดไป
แก้วมึงให้ค่าโปรโมทด้วยนะ
นะหนีมาไกล
จ่ายให้พี่ตุ๊กนะ
<laughs>
ยาทำไมหนีมาไกลจัง
เอามาห้าพันให้พี่ตุ๊ก
หนีมาไกลจัง
ไปไปมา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 
นี่ครับ
ไป
แจกลายเซ็นทั้งวันนะครับพี่ญาวันนี้
อืมแจกลายเซ็นทั้งวัน
ครับ
เอาอีกกล่องลูก
ปากกาไปเอามาสามกล่องสามกล่อง
เออหนีมาไกลแล้ว
เขาจะเอาสามกล่องมึงจะขายเขาแค่นั้นไงเร็วๆอืม
เป็นเส้นก็ขายได้ยาย
ได้ขายดีทอดไม่ทัน
เป็นเส้นก็ขายอืม
เป็นเส้นแบบแบบไปทอดเองก็มีนะ
ครับมีฮะ
อืมฮะ
อร่อยไหม
อร่อยเอาชิมดิเอาชิมเลย
อ่าให้ชิมเลย
เอาเดี๋ยวราดน้ำจิ้มก่อนเอามาน้ำจิ้มมาเดี๋ยวพี่ญาป้อนโอ้ย
ตามมาจากนู่นเลย
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงครับ
แน่นไหมแน่นไหมปูเยอะไหมแน่น
ซื้ออย่างไม่ทอดสิ
ซื้ออย่างไม่ต้องโอ้สงสี่เส้นไอ้แก้วก็ซื้อเท่าไหร่ป้าคนนี้ซื้อเท่าไหร่
ร้อย
เจ็ดร้อยโอ้ยป้าขอบคุณมาก
อ้าว เจ็ดร้อยเลย
แถมให้ป้าไปเลยสองลูกวันเนี้ย
อ่าครับ
พี่ญาแถมเองมันไม่แถมพี่ญาแถมให้
อ่า
เอาแถมให้ป้าไป
ชิมปุ๊บเจ็ดร้อยเลย
เขาซื้อเจ็ดร้อยหนูซื้อเจ็ดร้อยเดี๋ยวพี่ญาแถมสองลูกแก้วถ้าคนไหนซื้อเจ็ดร้อยมึงแถมสองลูกทุกคนเลยไหมอ้าวคนไหนมาจากช่องคนชากังราว
อ่าครับ
เพจคนชากังราวซื้อเจ็ดร้อย
อ่า
แก้วมึงแถมสองลูกนะมึงไม่แถมโดนนะเออคนไหนซื้อครบเจ็ดร้อยบาทให้ไอ้แก้วแถมให้เจ้าของร้านนะชื่อไอ้แก้ว
ครับ
นะแถมสองลูกถ้าคนไหนซื้อครบเจ็ดร้อยมึงแถมเลยนะ
แถมเลย
โอ้ยถ้าเป็นพี่ญาพี่ญาแถมร้อยนึงเลย
อ่านี่ไง